เริ่มเข้าไทยคืนนี้ เช็คด่วน ทั่วไทย พายุฝนฟ้าคะนอง 12-13 มกราคมนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 12 มกราคม ในคืนนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือน โดยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน ในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ซึ่งในคืนนี้เฝ้าระวังในบางพื้นที่นะคะ บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พะเยา แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดตราดนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ 13 มกราคม 2567 จนถึง 14 มกราคม 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ตาก เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ และนครราชสีมา ส่วน 15-16 มกราคม 2567 บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร ตาก กาญจนบุรี และจังหวัดเลยนะครับ สาเหตุและปัจจัยเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน 3 ฉบับแล้วนะครับ ในเรื่องของอากาศแปรปรวนประเทศไทยทางตอนบน จะมีผลกระทบตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 13 มกราคม ถึง 16 มกราคม 2567 กรมอุตุออกประกาศล่าสุด ฉบับที่ 1 ถึง 3 13-16 มกราคม กระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมา จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนบน และภาคกลางทางตอนล่าง ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบนและภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ในระยะแรกจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ลมกระโชกแรง ภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ซึ่งประชาชนขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ โดยไม่อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับเกษตรกร เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเตือนภัยพิบัติกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร